สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ DIY KASET วันนี้นะครับอยู่ที่โคกหนองนานะครับ วันนี้จะพาท่านมา ดูการเปลี่ยนข้าวดีดข้าวเด้งข้าวร่วงข้าวหล่นเป็นไข่ไก่ไข่เป็ดกันนะครับ หลังจากที่ผมนะครับเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ตัดตอซังเพื่อจะเอาข้าวตอสอง นะครับหรือข้าวตอซังนะครับ ก็ปล่อยน้ำเข้า หลังจากนั้นเราก็ทำการปล่อยเป็ดนะครับ ปล่อยไก่ลงไปนะครับ เก็บ ที่เหลืออีกนะครับ ข้าวร่วงข้าวหล่น ข้าวดีดข้าวเด้งต่างๆนะครับ ที่อยู่ที่ท้องนาของเรานาผมนี่พื้นที่ 1.5 ไร่นะครับนี่นะครับเขาก็จะเดินกลับไปกลับมาอยู่แถวนี้ครับไปที่คลองไส้ไก่บ้างแล้วก็ นะครับมาที่นาบ้างเก็บกินเอาเมล็ดข้าว ที่ร่วงหล่นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณที่เขาวางไข่นะครับ ผมก็ปล่อยอิสระนะครับ ไม่ได้ขังนะครับ มีคอกอยู่ตรงโน้นครับ แต่ว่าเขาไม่ค่อยไปไข่ที่คอกเขาก็จะไข่ตามพงหญ้า แถวใต้สะพานริมคลอง เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณที่เขาไข่ เขาก็จะไข่ด้วยกันนะครับ ทั้งเป็ดทั้งไก่ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับ ก็ชอบไปวางไข่ด้วยกัน ถ้าไข่ ไก่ไข่ตรงไหนเป็ดก็จะไข่ด้วยนะครับหรือว่าเป็ดไข่ตรงไหนไก่ก็จะไปไข่ด้วยกันนะครับ ก็สังเกตง่าย ๆ อันนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ รอบที่นานะครับนี่เขาก็จะเดินไปเดินมา แล้วก็เป็ดผมมีทั้งหมดตอนนี้ประมาณ 20 กว่าตัวนะครับ ไม่ได้เลี้ยงเยอะเนื่องจากพื้นที่เรามีน้อยกลัวว่าอาหารจะไม่พอ เนื่องจากผมไม่ได้ให้อาหารเขานะครับ ไม่ได้ซื้ออาหารมาให้ ก็ให้เขาเก็บกินแมลงแล้วก็ข้าวที่ร่วงหล่นตามที่นา นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมา ดูไข่นะครับ ที่เป็ดและไก่เขา นี่นะครับ มาไข่แอบไข่ไว้ใต้สะพาน เลาะริมคลองอย่างนี้นะครับ โอ้โหครับวันนี้นะครับ มีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่ครับ โอ้โหเยอะเลยนะครับ น่าจะ10 กว่าฟอง นะครับ อันนี้ก็เป็นไข่เป็ดไข่ไก่ นะครับ แต่ฟองยังไม่โตมากนะครับ เนื่องจากว่าเขา นะครับยังเพิ่งเอามานะครับ เป็นเป็ดสาว นะครับ นี่ก็เป็นไข่ไก่ ไข่เนี่ยครับ แล้วก็ไข่เป็ดมาไข่ด้วยกันด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ให้อาหารนะครับ เราก็ปล่อย ให้หากินข้าวดีดข้าวเด้งข้าวร่วงข้าวหล่น ที่อยู่ในนาหลังจากเรา เก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เขาก็ มาไข่ตรงนี้นะครับ ผมยิงมีคอกอยู่ตรงโน้นครับ นะครับ แต่ว่าเขาไม่ค่อยไปไข่ครับ เพราะว่าเราปล่อยอิสระ เขาก็จะมาไข่ตามพงหญ้าที่อยู่ใต้สะพานแถวนี้นะครับ ที่ท่านเห็นนี่นะครับ นี่ได้10 กว่าฟองครับวันนี้ เยอะพอสมควรนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นผลผลิตนะครับ จากโคกหนองนาที่เราไม่ได้ให้อาหารให้อาหารธรรมชาติ นะครับ ให้อาหารธรรมชาติ